ครับพี่น้องครับ
ครับ
ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องเลาะอีกแล้วครับ นะครับ ก่อนอื่นทักทายพี่น้อง FC ต่างประเทศ ทักทาย FC ทั้ง สปป.ลาว ทักทายพี่น้องฟาร์มต่างๆ ที่กำลังรับชมบรรยากาศรายการสดๆ ตอนนี้นะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์บอกใหญ่ไซส์จัมโบ้นะครับ เอา ก่อนอื่นทักทายเจ้าของคอกก่อน สวัสดีครับอ้าย
ครับ
ชื่อหยังครับ
ชื่อปี้ ฮ้อยปี้
ฮ้อยปี้เนาะไอ้ฮ้อยปี้
ครับ บ้านหนองโพน
บ้านหนองโพน ตำบล
ตำบลไผ่ อำเภอเมือง
กาฬสินธุ์
ครับ
เอา มื้อนี้มีจักโตเปิดมื้อนี้
มีเปิดตัวเดียวนี่แหละครับ
มีเปิดตัวเดียว พ่อพันธุ์นี่ บักใหญ่เลยแม่นบ่นี่
ครับ
โอ้ แม่แล้วเป็นสายต่างบ่อ้าย
ครับ
ปาดโธ่
สูง 153 พุ้นนี่แม่มัน
แม่สูง 153 ตอนนี้เราสูงร้อยเท่าไหร่
สูง 140 ครับ
สูง 140 บวกลบ ครับ เบิ่งได้พี่น้องบาดนี้ เบิ่ง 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 ผมสิพาเบิ่งชัดๆ เบิ่งไข่ พู้นล่ะ ปาดโธ่ ไข่ตรง หางตรงเป๊ะ บ่ดอกในหางนี่เนาะ
ครับ บ่ดอก
เงาหางนี่ปานหางแง่ บักใหญ่เลยพู้นล่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งซอยผมได้ ปาด เบิ่งขา ตาย พี่น้องผู้ใดเอาไปจับสัตว์เด้อ ไปเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มกำลังหาอยู่ตอนนี้นี่ เบิ่งหน้าอก พุ้น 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 ควายสายต่างนี่สิบ่มีขาดอัตลักษณ์ สิใหญ่อย่างเดียวเป็นสายยักษ์
ครับ
แม่นไว้
แม่น
เก้าเจริญแม่นบ่นี่
ครับ เก้าเจริญ
ปาดโธ่ หมุนไป หมุนขึ้นไปพุ้น ดึงหมุนขึ้นไป เออ เบิ่ง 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 นี่ นี่ นี่ใบ นี่ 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 โอ้ ครับ นี่ใบหลอดพี่น้อง เอกสารใบหลอดครบ
ครับ
นี่ เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้องครับ โอ้โห มึงเป็นผ้าเบิ่งคักๆ พี่น้อง มันมีตัวเดียว เบิ่งถนัดกันโลด จะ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 พูด นี่พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล ไข่ตรง สวย เงาหางดีไง พุ้น ท้ายบักแนวตัด พุ้นล่ะ หลังตรง หลังตรง เบิ่ง ดำปึ๊ดเลย ความใหญ่นี่ ความใหญ่นี่เบิ่ง จนสุดจอผมพุ้นล่ะ เบิ่งเอา ป๊าด เปิดหลายปานใดอ้ายนี่
เปิดไว้ 50,000
50,000
ครับ
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ธรรมดา
ต่อรองได้ธรรมดา
ครับ
มีบริการส่งบ่
มี มี
จักกิโล
ก็มีรถเจ้าของนี่รับส่งคันราคาถืกกัน
คันราคาถืกก็รับส่งเลย
ครับ
โอ้ ไปได้เบิด
ราคาถืกกันไปได้อยู่
ว่าแต่ราคาถืกกัน
ครับ
ปาดโธ่ พี่น้องครับ เอา จับแล้วย่างหมุนก็ได้ ย่างหมุนให้คนเบิ่งกันนะ ย่างไปไกลๆ พุ้น ย่างไปพุ้น ย่างไปแล้วย่างวนขึ้นนะพี่ วนมาพุ้นล่ะ วนมา แม่เป็นสายต่างแม่นบ่
ครับ
ปาดโธ่ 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 เอาปล่อยปล่อยแล้วย่างสบายพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ปาดโธ่ อายุหลายปานใดครับนี่
ปีใหม่นี่ก็ 2 ปีครับ
โอ้ บ่ทันถึง 2 ปีจ้อยปีกว่าพี่น้องครับ
ครับ บ่ทันถึง ปีกว่า
โอ้ย ตาย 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 พุ้นล่ะ เอาพี่น้องครับ ราคาอยู่ 50,000 พี่น้องครับ นี่ ต่อรองได้นิดๆ นะครับ รถเพิ่นก็มีบริการรับส่ง
ครับ
ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลสนใจทักเข้ามาแล้วก็ให้ไปส่งกะจั่งต่อรองราคา
ครับ
ท้ายๆ รายการผมจะใส่เบอร์ไว้
ครับ
เอาพี่น้องจั่งทักฮ้อยปี้เด้อนะครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณฮ้อยปี้
ครับ
ให้โอกาสรายการนายฮ้อยพาเลาะพร้อม FC ได้เบิ่งควายกันทั่วประเทศ โชคโชคหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ขายควายหมานๆ ได้เด้อ
ครับ
สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับผม